เอ้ย
ฉันขอโทษนะคะนี่คุณเป็นอะไรมากไหมอะ
นี่คุณ เป็นอะไรไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ
คุณเปียกหมดเลยอะฉันขอโทษอีกรอบนึงนะคะคุณเป็นอะไรมากไหม
ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แค่นี้เรื่องเล็กน้อยอะค่ะ ฉันต้องขอตัวก่อนนะคะพอดีว่าฉันมีส่งของให้ลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ ขอบคุณนะครับ
นี่ทำไมแกมาส่งช้าแบบนี้ฉันรอตั้งนานแล้วรู้ไหม
ฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ พอดีว่าฉันเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ นี่ของคุณลูกค้าค่ะ
เฮ้ยทำไมมันเปียกแล้วก็เละตุ้มเป๊ะขนาดนี้แกไปทำอะไรมา
พอดีว่าฉันเกิดอุบัติเหตุนะคะ คุณลูกค้าลองเช็คดูนะคะว่าของข้างในเสียหายหรือเปล่า
แกยังมีหน้ามาถามอีกเหรอว่าเสียหายหรือเปล่าทำไมไม่รู้จักแหกตาดูบ้างล่ะเละขนาดนี้อะฮะเฮ้ยคอยดูนะฉันจะคอมเพลนแกให้แกโดนไล่ออกไปเลย
คุณลูกค้าคะ
เธอโดน complain และโดนแฉเป็นข่าวใหญ่โตลงโซเชียลหมดแล้วเนี่ยนี่เธอทำงานบ้าอะไรของเธอฮะเธอทำให้บริษัทเราเนี่ยเสียชื่อเสียงหมดแล้ว ฉันไล่เธอออก รีบไปคุยกับฝ่ายบัญชีแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกนะ
หัวหน้าคะให้โอกาสฉันอีกสักครั้งนะคะหัวหน้าถ้าเกิดว่าฉันถูกไล่ออกครั้งนี้เนี่ยฉันลำบากแน่ๆเลยค่ะฉันยังมีครอบครัวต้องดูแลด้วยนะคะ
เลิกพามสักทีได้แล้วออกไป
หัวหน้าคะฉันขอร้อง
ออกไป
ฮัลโหลแม่
ไข่มุกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเป็นจั่งใดแหน่ลูก สบายดีบ่
สบายดีจ้า หนูได้เฮ็ดงานบริษัทใหญ่แล้วเด้อ เงินเดือนบักหลายเลย ส่วนค่าผ่าตัดของอีพ่อเนี่ย อีแม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ หนูเก็บใกล้สิครบแล้วล่ะ
เอ้าบ่แล้วตอนนี้อีหล่ากินข้าวยัง
กินละจ้า หนูมีแนวกินบักหลายเลย มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยแม่ ส่ำนี้กันเถอะแม่ หนูต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานแล้ว